ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็คือ อา เรานั่งจากรถบัสแล้วใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ที่แก้วบอกไปว่าเราจะได้ แยกรถนะคะเพราะว่าผู้ที่มากับครอบครัว ก็จะไปอยู่อีกโรงแรมหนึ่งซึ่งเป็นห้องอพาร์ตเมนต์ผู้ที่เดินทางกับเด็กนะคะแต่ผู้ที่เดินทางโดยคนเดียวหรือว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะเขาก็จะให้ไปอยู่อีกโรงแรมหนึ่ง นะคะส่วนแก้วกับลูกเนี่ยก็จะมากับครอบครัวก็จะได้แยกมาอยู่ที่โรงโรงแรมอพาร์ตเมนต์เขาก็จะเตรียมให้แก้วกับลูกเนี่ยประมาณเป็นห้องสองห้องนอนนะคะสองห้องนอนสองห้องน้ำมีครัวแล้วก็มีเครื่องใช้อุปกรณ์ครบเลยนะคะในสไตล์อพาร์ตเมนต์ นั่นแหละค่ะ ถามว่าก่อนที่จะได้ขึ้นมาตรงนี้ก็ยากพอสมควรก็คือเขาจะให้เรารออยู่ที่รถนะคะเขาก็จะมาจอดรถที่หน้าโรงแรมแล้วก็จะส่งทีละครอบครัวลงไปนะคะลงไปทีละครอบครัวเพื่อทำการเช็คอินเพื่อทำการสอบประวัติเพื่อทำการกรอกเอกสารทั้งหมดก่อนที่เราจะเข้าพักนะคะเอกสารที่ก็ได้มานะมันจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวนะคะสักครู่ อ๋อเดี๋ยวนะคะ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตอนลงเครื่องนะคะ เจ้าหน้าที่บนเครื่องบินจะให้เรามานะถือติดตัวมาด้วยนะคะเพราะเขาบอกว่าให้เอาติดตัวมาสำหรับเช็คข้อมูลเวลาที่เราจะเข้าพักที่โรงแรมนะคะ ค่ะก็จะได้ข้อมูลตัวนั้นมาแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นใบเข้าพักนะคะใบเข้าพักโอเคก็ให้ดูอันนี้แล้วกัน ใบเข้าพักก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะนี่นะคะ ของโรงของของตำรวจนะคะเขาก็จะเอามาพร้อมทั้งของโรงแรมด้วยเขาจะใช้ตัวนี้เนาะก็คือ เขาจะถามว่า ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอะไรห้องอะไรชื่ออะไรมาจากประเทศอะไร นะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีเมลที่อยู่ของของออสเตรเลียนะคะรวมทั้งผู้ที่ติดต่อได้ก็คือคนของเราในครอบครัวออสเตรเลียนะคะแล้วก็ผู้ติดตามมีใครมีลูกกี่คนเขียนให้หมดเป็นลูกสาวลูกชายนะคะแล้วก็มาจะถามเรื่องอ่าเวลาเข้าตั๋วเข้าออกที่เราบินมานะคะ flight บินอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เลขพาสปอร์ตนะคะ flight บินทั่วไปที่อยู่ทั่วไปเนี่ยค่ะพอเสร็จตรงนี้ปั๊บใบนี้เราก็เอาไปให้ หน้า front นะคะเขาทำการเช็คอินพอเขาทำการเช็คอินเสร็จเขาก็จะให้อีกกระดาษหนึ่งก็คือการเลือกอาหารว่าเราจะทานอาหารประเภทไหนจะเป็นมังสวิรัติจะเป็นฮาลาลหรือว่าจะเป็นอาหารประเภทธรรมดาอะไรที่เราแพ้เราก็ติ๊กลงไปว่าเราไม่ทานเราทานไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะหลังจากนั้นเสร็จปั๊บเมื่อคุณกรอกเสร็จคุยกับทางที่หน้า front เสร็จแล้วปั๊บเขาก็จะให้ตัวนี้มานะคะ front เขาก็จะให้ตัว ข้อมูลของโรงแรมนะคะ เขาก็จะบอกเรื่องเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อื่นๆต่างๆ ครบเลยนะคะ รวมทั้ง ข้อมูลของ การให้อาหาร การที่เขาจะเอาอาหารมาส่งนะคะในห้อง อหลังจากที่เราเข้าห้องพักแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณจะต้องอยู่แต่ในห้องพักไม่สามารถที่จะออกไปได้ เปิดประตูได้ก็แค่เวลารับของเท่านั้น หรือเวลาที่คุณหมอมาตรวจเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่ออกไปเดินหรืออะไรได้เลย จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเฝ้าเราทุกชั้น ทุกทุกแผนกทุกชั้นจะมีรับลงไปเลยทุกฟลอร์เลย ซึ่งถ้าเราต้องการอะไรหรือติดต่ออะไรให้โทรติดต่อที่ reception อย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทุกๆเรื่องให้แจ้งลงไปที่ reception และเจ้าหน้าที่เขาจะมาหาเราเองที่ห้องนะคะ ค่ะ ส่วนเรื่องอาหารการกินก็จะมีbreakfast นะคะ ก็คือจะเป็นอาหารช่วงเช้า เขาก็จะเสิร์ฟเตรียมมาให้เราเมื่อตอนเย็นเลย ก็จะเป็นพวกซีเรียลแล้วก็นมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โยเกิร์ตให้มา อาหารตอนเที่ยงก็จะเป็นประเภทแซนด์วิช แซนด์วิชหรืออะไรประมาณนั้น สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะคะ ส่วนอาหารเย็นก็จะเสิร์ฟประมาณสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็น ก็จะเป็นพวกอาหารกล่องที่คุณจะต้องเอามาเวฟเองนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะ สั่งอาหารจากข้างนอกได้ เขาก็จะมี World Wide Web เว็บไซต์ของ Woolworths แล้วก็ของ Coles นะคะ คุณสามารถที่จะติดต่อหรือโทรลงไปให้ Reception Order ให้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องอาหารการกินทุกๆเย็นของดินเนอร์ เวลาที่คุณทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณจะต้องเอาขยะใส่ถุง และเอาไปวางที่หน้าประตูห้องของตัวเองทุกวันนะคะ ดูแลตัวเองค่ะทุกตอน สี่ วันนี้อ่ะสิบสี่ วันนี้ค่ะ